ครับพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆครับผม ครับเมนูครับนึ่งไก่บ้านครับพี่น้อง เมี่ยงนึ่งไก่บ้านพี่น้องเคยกินบ่ครับพี่น้อง ตำมั่วครับ ตำบักหุ่งตำมั่วใส่ขนมจีนครับพี่น้อง ครับข้าวเหนียวก็เต็มกองครับพี่น้อง มา ข้าวสวยก็มีครับพี่น้อง เมนูนึ่งไก่บ้านหรือเมี่ยงนึ่งไก่บ้านนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องสวัสดีครับผมครับ กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง นึ่งไก่บ้านครับนึ่งไก่บ้าน นะ เมี่ยงนึ่งไก่บ้านนะครับ พี่น้องเคยกินบ่ครับพี่น้องมาครับ ตำมั่วครับตำมั่ว ใส่ขนมจีนครับผม ครับพี่น้องก็ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับกดติดตาม ช่องเขยอำนาจ Channel นำเด้อครับผม ครับมาพี่น้องกินกันเลยครับผม มา หากับข้าวกับน้ำมากินนำกันครับผม ครับลุยเลยพี่น้องไงนึ่งไก่บ้านมาพี่น้อง แซ่บๆครับ แซ่บพี่น้อง สุดยอด ข้าวเหนียวก็มีพี่น้องข้าวเหนียว นึ่งอยู่เครื่องมือพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง เอาให้มาเห็นแต่เมี่ยงปลาเมี่ยงปลานิลมาพี่น้องอันนี้เมี่ยงนึ่งไก่บ้าน น้ำจิ้มถั่วตัดพี่น้อง ซ้ำกัน อร่อยพี่น้อง ข้าวเก็บเลย ไก่บ้าน
โอ๊ตไม่กินเหรอลูก
ไก่แม่สาว มีไข่พร้อมเนี่ย สุดยอดพี่น้องเนี่ย
ตับให้หน่อย ในท้อง
เดี๋ยวให้ตับ หาตับให้แม่บ้าน
ไม่ใช่
กินบ่ ว่ากิน จับมา เห็นไหม ครับพี่น้อง พวงไข่พี่น้อง พวงไข่ แซ่บพี่น้อง แซ่บเลย อ่ะ ครับ โอ้ สุดยอดครับ มันพร้อมพี่น้อง มัน น้ำนัวพอดีพี่น้อง ซดน้ำพร้อม นึ่งตรงเอาน้ำมันพร้อมพี่น้อง ใส่นมกินพร้อมพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง พี่น้อง พวงไข่ ไก่บ้านของแท้พี่น้อง ตัวละ 200 กว่าบาท โลละ 170 ตลาดวัดจริงพี่น้อง ตลาดวันอาทิตย์ มีทุกวันอาทิตย์ครับพี่น้อง ตลาดนัดวัดจริง ไม่รู้ ของใบเลื่อย
แบบเนี้ยเกาะแบบเนี้ย
เมี่ยงนึ่งไก่บ้าน แซ่บ เมี่ยงนึ่งไก่บ้าน แม่นเมี่ยงปลานิลนะครับพี่น้อง
ความชอบนะ
พี่น้อง ใส่ไป แซ่บ ครับ ครับ ใช้เวลานึ่งพี่น้อง ให้มันเปื่อย ยอดครับ กินข้าวกินทั้งขนมจีนพี่น้องเอ้ย แล้วกัน ขนมจีนนี่มาแต่ประเทศใดเนาะพี่น้อง พี่น้องฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนตั้งเนาะขนมจีนเนาะ มาประเทศจีนบ่ขนมจีน
คนไทยนี่แหละ
อุบล อุบลเอิ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นพี่น้อง <laughs> ข้าวปุ้น ชื่อดังกับข้าวปุ้นซาวบุณฑริกพี่น้อง บ้านผมเองเนี่ยพี่น้อง บ้านผม บุณฑริก อุบล ครับ พี่น้องไปเที่ยวทางบุณฑริก ต้องเจอข้าวปุ้นซาวพี่น้อง คันบ่ได้กินข้าวปุ้นซาวแสดงว่าไปบ่ถึง ไปบ่ถึงอำเภอบุณฑริก
ตูดนะ มาตูด
พี่น้องตูดมัน พี่น้องเอ้ย
แม่เอาให้ ถ่ายอยู่ แม่เอาให้
ตูดมันพี่น้อง ตูดมัน โอ้ ตูดบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย เนี่ย สุดยอดอยู่ตูดเนี่ยครับพี่น้อง อะไรก็มักตูดเนี่ย สุดยอด เอาไป เบิ่ง ตูดมันนี่สุดยอดเลยพี่น้อง มัน เอาพี่น้อง หอมหน่อย ไปยัง
ไปลองมึงเด้อพี่น้องเมี่ยงไก่บ้าน แต่ความจอบและเห็ดแปลกๆกินไป
เมี่ยงไก่บ้าน
แซ่บแซ่บ ความชอบส่วนบุคคล
ผมคนบุณฑริก แม่บ้านคนอำนาจ ผมแม่บ้านเป็นเมียอำนาจเจริญครับ เขยอำนาจเจริญครับ แซ่บไหมพี่น้องครับ สุดยอดนะ แม่นความเขาว่าตัวพี่น้องเอ้ย ของแซ่บมันอยู่ตูดนี่ตัวนี้ ผู้ใดหาก็มักตัวตูดตัวตูด มันแท้ๆของแซ่บมันอยู่ตูด มันพร้อมนะพี่น้อง
ไก่ บาย
มันพร้อมพี่น้องเอ้ย ของแซ่บอยู่ตูดนี่ ครับ ผักชีมูล ผมกินกะนุ่มๆ พี่น้องครับ ครับ สุดยอดพี่น้องครับ สุดยอด สุดยอด โอ้ย แซ่บไปพี่น้องครับ
แตกแล้ว
โอเค
ยาว ปิดก่อนค่อยกินต่อ ตั้งกล้อง ยาวหลายคลิปเฮามีผู้เบิ่งพี่น้อง เอาปิดก่อน
ครับ พี่น้อง ก็ขอปิดคลิปการกินเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง ครับ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ คลิปผม ฝากกันเด้อพี่น้อง ฝากเขยอำนาจ Channel ครับ เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาครับ เฮ็ดอาหารใหม่ออกมาสู่สายตา สู่ท่านผู้ชม สู่ FC ทุกคนครับ คลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับผม